ก่อแดงอีกครับ
โอ้ย ดอกใหญ่ขนาดจ้ะ
ดอกยังงามอยู่เนาะ
จ้ะ
ยังคันเฒ่าอยู่พี่น้อง กำลังบานครับ
ดอกใหญ่แฮงเนาะ
อยู่นี่อีกจุ่มหนึ่งครับ
ป๊าดพี่น้อง
ขาอ้วนใหญ่ๆเลยเนาะ
ขาใหญ่ขนาดเลยจ้ะ
จุ่มหนึ่งครับ
จุ่มงามๆจ้ะ
ทางพี้เด้อสาวก้อย
นี่อีกจ้ะ
นี่ฝั่งกกไม้ ผึ้งดำอีกดอกหนึ่งครับ
จุ่มงามอยู่เนาะ สองจุ่มงามๆอีกจ้ะ ยังปึดๆเลยจ้ะพี่น้อง ดอกงามเนาะ
ดอกงามๆครับ
ผึ้งดำอีกจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำเนาะครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเดินทางเข้าป่าจ้า หลังจากที่เฮาหยุดไว้หนึ่งมื้อจ้า ก็ไปลุ้นไปชมกันจ้า สิมีเห็ดหยังให้เก็บแหน่ ไปจ้า
ไปครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ หลังจากหยุดไปเมื่อวานพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่ามาครับ ฝนตกแต่คืนเนาะสาวก้อย ป่าซุ่มดีอยู่ครับ ก็ต้องลุ้นเบิ่งนำกันครับว่าสิหมานเห็ดหยังครับมื้อนี้ มาพ้อกันในเสาร์วันที่ 2 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2565 ครับ พิกัดเฮาป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าล่ะพี่น้อง เลาะลุ้นเบิ่งนำกันครับ แดงหนาแดงน้ำหมากเนาะ
จ้ะ เปื้อนๆแน่เนาะมื้อนี้
ฝนตกครับเมื่อคืน ผึ้งขาลายครับ
สองดอกจ้ะ ดอกงามนี่จ้ะ แข็งงามนี่ ผึ้งขาลายอีกดอกหนึ่งจ้ะ ห่างแฮงเนาะมื้อนี้
ฝนเพิ่นตกมา เพิ่นเลย อันนี้บ่เนาะ เพิ่นยุบไปครับ
อีกจูมหนึ่งจ้ะ
ผึ้งดำอีกดอกหนึ่งครับ
จูมงามดีเนาะ
ผึ้งขาลายอีกดอกหนึ่งครับ
จูมงามอยู่จ้ะ
แต่เห็นห่างๆ เนาะ
จ้ะ หม่องละดอกอีหลีจ้ะมื้อนี้
เห็ดก็เริ่มห่างแล้วพี่น้อง ฝนตกมาพาเพิ่นยุบไปเนาะบัดนี้
จ้ะ
ต้องรอเพิ่นออกใหม่ครับ
จูมงามอยู่จ้ะ มีอีกสามดอกจ้ะ บานแข็งจ้ะ นี่จูมเพิ่นจ้ะ อีกจ้ะ จูมหนึ่ง
ผึ้งไข่ ผึ้งขาวครับ ผึ้งดำอีกดอกหนึ่งครับ
ขาใหญ่ขนาดเลยจ้ะ ดอกงามแฮงเนาะ
ดินเพิ่นซุ่ม ดอกสมบูรณ์อยู่เนาะ
จ้ะ
ผึ้งดำอีกครับ
อีกจูมหนึ่งจ้ะ อีกจูมหนึ่งจ้ะ จูมงามอยู่เนาะ ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ ดอกงามอยู่จ้ะ
บานแข็งอยู่เนาะ
จ้ะ
ดอกงามครับ
กำลังงามเลยจ้ะ
กำลังได้แกงหนึ่งเนาะ สาวก้อยมื้อนี้
จ้า
ลุ้นกันเรื่อยๆ แล้วครับ
นี่อีกจูมหนึ่งจ้ะ จูมกำลังงามเลยจ้ะ
ก่อแดงครับ ก่อแดงอีกครับ
โอ้ย ดอกใหญ่ขนาดจ้ะ
ดอกยังงามอยู่เนาะ
จ้ะ
ยังคันเฒ่าอยู่พี่น้อง กำลังบานครับ
ดอกใหญ่แฮงเนาะ
จูมหนึ่งครับ
จูมงามๆ จ้ะ
ทางพี้เด้อสาวก้อย
นี่อีกจ้ะ
นี่ฝั่งกกไม้
สาวก้อยเนี่ยมาเห็นดอกเดียวเนาะ
สาวก้อยเห็นแต่ดอกฝั่งทางพุ้นเนาะ
จุ่มกำลังงามเลยจ้ะ
อยู่นี่อีกจุ่มหนึ่งครับ
ป๊าดพี่น้อง
ขาอ้วนใหญ่ๆเลยเนาะ
ขาใหญ่ขนาดเลยจ้ะ จุ่มงามเนาะ จุ่มนี่
ดอกบานเพิ่นครับ อันนี้ บานแข็งอยู่เนาะ
จ้ะ
ผึ้งดำอีกครับ
ดอกกำลังงามเลยจ้ะ
ดอกน้อยเพิ่นคือสิบ่ใหญ่เนาะ
เป็นจังไดดอกเนาะ สองจุ่มงามๆอีกจ้ะ ยังปึดๆเลยจ้ะพี่น้อง ดอกงามเนาะ
จุ่มน้อยเพิ่นครับ
จีน้อยเพิ่นจ้ะ
ดอกบานเพิ่นครับ อันนี้ บานแข็งอยู่เนาะ
จ้ะ
จุ่มหนึ่งครับ
กำลังงามเลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ
ดอกงามๆครับ
ผึ้งดำอีกจ้ะ
ดอกบานเพิ่นครับ
ผึ้งขมิ้นจ้ะ
เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
นี่จ้า ผลงานของเฮาจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่ายังหมานอยู่จ้ะ แต่ว่าเห็ดมื้อนี้ก็ห่างแฮงแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดก่อก็ได้อยู่ฮ่มเดียวจ้ะ ฮ่มที่เฮาเคยไปเก็บเคยได้ คลิปก่อนๆก็บ่มีเลยจ้ะ เห็ดผึ้งดำก็ห่างแล้วเนาะ ผึ้งขาลายก็พ้อฮ่มละดอกจ้ะพี่น้อง ก็ต้องรอว่าเห็ดชุดใหม่นี่เห็ดหยังสิเกิดต่อไปจ้ะ เพราะว่าชุดนี้ก็คงสิเริ่มหมดเริ่มวายไปแน่แล้วจ้ะ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะ พิกัดของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้ะ คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ 2 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 65 มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปจั่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยครับ คลิปนี้ก็ถือว่ายังหมานอยู่เนาะสาวก้อย เห็ดก็เริ่มยุบไปแล้วครับพี่น้อง ฝนตกมาพาเพิ่นครับ ก็ต้องรอเบิ่งอีกจักสองสามมื้อไปเรื่อยๆอีกล่ะพี่น้อง ดินก็ซุ่มดีอยู่เนาะ แดดก็ออกมาอยู่ครับ แต่ก็ต้องรอล่ะครับพี่น้อง เห็ดช่วงนี้อึดแฮงครับ พี่น้องท่านใดที่อยากมาหาช่วงนี้อย่าเพิ่งมาครับ เห็ดออกบ่ทันหลายพี่น้อง
ห่างเนาะ
ออกห่างแฮงครับ คันบ่ฮู้ฮ่มฮู้ไม้เพิ่นได้หลายหม่องนี่บ่ได้เลยเนาะ
จ้ะ
บ่าวนัดก็หาจนทั่วป่าคือกันครับ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องจั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวนัดนำครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ สวัสดีครับ